คืนนั้นฝนตกปรอยปรอย เจนสะดุ้งตื่นกลางดึกในโรงแรมเก่าที่มีเสียงร่ำลือถึงความเงียบสงบจนน่าขนลุก เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนดึงข้อเท้า และมีสายตาลึกลับคอยจ้องมองตลอดเวลา เมื่อเธอเดินไปที่หน้าต่าง เงาสะท้อนในกระจกดูซีดเซียวผิดปกติ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วแผ่นหลัง และเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นราวกับหญิงสาวกำลังร่ำไห้ เรียกใครบางคน เจนพยายามคิดว่าเธอแค่เหนื่อย แต่กลับนึกถึงตอนเช็คอิน ที่พนักงานโรงแรมมีท่าทีแปลกๆ ดวงตาไร้ชีวิต และไม่มีใครสบตาเธอเลย เธอเดินเข้าห้องน้ำหวังจะล้างหน้าให้สดชื่นขึ้น แต่กลับได้กลิ่นเหม็นอับรุนแรง ราวกับซากศพ พอเงยหน้ามองกระจกกลับไม่ใช่เธอ แต่เป็นหญิงผมยาว หน้าซีด ตาโบกลวง กำลังยิ้มให้เธอ เจนกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงเธอถูกกลืนหายไปในความเงียบ เธอรีบหนีออกมาจากห้องน้ำ พยายามจะไปเปิดประตูออกจากห้อง แต่แล้วเสียงเพลงกล่อมเด็กก็ดังขึ้นจากปลายเตียง เจนหันไปมองอย่างหวาดระแวง ก็ปรากฏร่างของหญิงสาวที่เธอเห็นในกระจก ใส่ชุดคลุมสีขาว นั่งอยู่บนเตียง กำลังแกว่งไกวตุ๊กตาผ้าไร้หัวไปมา เมื่อหญิงสาวคนนั้นหันหน้ากลับมา ดวงตาที่กลวงลึกก็มองตรงมาที่เจนพร้อมรอยยิ้มเย็นเยียบ มือเรียวซีดยื่นมาช้าๆ เจนพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู
มาเล่นกันเถอะ อย่าเพิ่งไปไหนเลย
ภาพสุดท้ายก่อนที่สติของเจนจะดับวูบ คือร่างของเธอเองที่นอนแน่นิ่งบนเตียง โดยมีวิญญาณหญิงสาวคนนั้น นั่งลูบผมเธอเบาๆ ราวกับกล่อมเด็กให้หลับไหล ตลอดกาล